กินไหม กินตำมะม่วงไหม ไม่กิน สวัสดีจ้า เพื่อนๆ FC สู่ผู้สู่คนมาพบกับยายหัวยองอีกแล้วจ้า มาจ้า คลิปนี้พามากิน ตำมะม่วงปูม้าสุกจ้า นี่ใส่อัน บะเขือเทศมานำตำมะม่วงมื้อนี้ <laughs> ให้มันมีสีสัน ตำคือตำบักหุ่งนี่แหละจ้ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากบักหุ่งเป็นบักม่วงแล้วก็ ใส่ปูสุกลงไป ลองอยากกินแบบนี้นะจ้ะ บักม่วงน้ำดอกไม้ กระโปะ ไปซื้อผัก ได้อีปูมา ลองมันก็น้าว่ะติ
妈妈，你有吃块吧？你有吃块吧？
对，你要吗？เดี๋ยวก็ยังแหน เป็นหยังคือบ่กินอันเฮ็ดดิบปะติปูเพิ่นบ่สดแล้วจ้ะ
สดแล้ว是什么？
ปูเพิ่นบ่สดก็เลยบ่อยาก กินอันแบบดิบๆเนาะจ้ะ
你拍呀？你拍是不是？
มาเด้อจ้ะ
我来，发脾气。我没有喜欢懒懒的，在那里，是有懒懒。
กระดองมันอยู่เป็น
你煮不熟？你煮熟不熟？给他包。
熟。
不熟了。
แซ่บ เห็นถ้าเพิ่นกิน ลองมันก่อนนะ แล้วอีปู เสียงดูดอีปู
你刚才那边是谁？
มามา ใจ
我不知道嘞，我这样的看。
คือมีตอนขนมเส้นนำ เอาขนมเส้นมากินแก้เผ็ดนำจ้ะ
这个三个很熟，我喜欢。哎，这个熟不熟啊？哎，怎么？
ใส่น้ำปูลงไปนำ
不知道。
เพิ่นเลยเป็นสีดำๆ จ้ะ ซดเอาเลย
来。
กล้ามเพิ่น โอ้ย ตายปกติ แซ่บ ไอ้ปู แหวกหาอันอีกระปูก่อน
这个是什么？这个。
เครป เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เครป
เครป เครป是不是？ เครป是不是？
Yeah.
เครป 这个是เครป啊。这个是。
ฝนกำลังสิตก เป็นมืดๆ บ่ได้ลงคลิป 2 มื้อจ้ะ ลูกไข้ก็ ฝนตก อากาศเย็น เป็นหวัดเป็นไข้ เด็กน้อย ยามมื้อคืนห่มผ้าให้เพิ่นยันออก ลูกผู้ใดเป็นแบบนี้แน่จ้ะ คลุมห่มให้ยามคืนก็ยันออกยามคืน เดี๋ยวจั่งสิเล็มต่อละเนาะจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า